สวัสดีนะครับเพื่อนๆปีขาลทั้งหลายนะครับนี่เป็นการทำนายนักกษัตริย์ของปีขาลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยปกติของคนปีขาลเนี่ยเป็นคนที่ขยันขันแข็งค่อนคล่องแคล่วแล้วก็ ต่อสู้และดิ้นรนนะครับในทุกรูปแบบแล้วก็เป็นคนที่กล้าหาญคนหนึ่งนะครับในปีหนึ่งฉะนั้นนะครับคนที่เกิดปีขาลนะครับหลายๆคนจะมีความมั่นใจในตัวเองนะครับแล้วก็เป็นคนที่ปรับสภาพหรือมีเสน่ห์กับคนรอบข้างได้ดีนะครับนะฮะหลายๆคนนะครับเป็นคนที่โรแมนต์ด้วยนะฮะโรแมนติกนะครับนะฮะฉะนั้นคนปีขาลนั้นมีความน่าสนใจแล้วก็มีความ ดึงดูดใจจากเพศตรงข้ามได้มากพอสมควร นะฮะและในปี หกสี่ นี้นะครับนะฮะ คนที่เกิดปีขาลเนี่ยต้องบอกงี้นิดนึงในช่วงต้นปีในยุคโควิดอย่างนี้ต้องแบบ เหนื่อยนิดนึงนะฮะพอกลางปีไปแล้วพอกลางปีไปแล้วคนที่เกิดปีขาลนะครับจะดูดีขึ้นจะดูดีขึ้นไม่ว่าจะใครที่อยู่ในเรื่องของการเรียนใครที่อยู่ในเรื่องของการทำงานใครที่กำลังมองหาความก้าวหน้าใครที่กำลังมองหา ตัวช่วยอ่าซอใช้คำนี้นะตัวช่วยนะครับนะครับก็คงต้องบอกว่าใช้ connection ของคุณให้เป็นประโยชน์นะฮะใช้ connection ของคุณให้เป็นประโยชน์หลายๆคนนะครับก็คงต้องบอกว่าเฮ้ย มีคนรู้จักนะฮะเป็นผู้จัดการเป็นเจ้าของร้านเป็นอะไรเราจะไป contact กับเขาหรือไปติดต่อไป connect กับเขานะครับอะไรก็ได้นะฮะก็อะไรก็ได้ให้เขาช่วยเหลือนั้นก็จะมีผลดีในช่วงกลางปีเป็นต้นไปฉะนั้นในช่วงต้นปีอาจจะต้องเหน็ดอาจจะต้องเหนื่อยอาจจะต้องวุ่นวายกับชีวิตอยู่พอสมควรแต่ก็ไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจมากขนาดนั้นเพราะอย่างไรเสียการทำมุมนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นคุณกับดวงชะตาอยู่มากพอสมควรพอมองไปในเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับอย่างที่บอกนะฮะต้องรอลุ้นกันกลางปีไปแล้วในปีหกสี่นะครับว่าเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยคนเกิดปี อ่าปีขาลนั้นนะครับจะดีขึ้นตามลำดับจะดีขึ้นตามลำดับนะฮะฉะนั้นในปีหกสี่นี่คนที่เกิดปีขาลก็อาจจะต้องวุ่นวายในช่วงต้นปีนิดนึงพอเข้ากลางปีไปแล้วก็จะดูดีขึ้นนะครับฉะนั้นนะครับในเรื่องของทิศทางของเรื่องของการจับจ่ายนะครับในช่วงต้นปีจะรุนแรงหรือการชักหน้าไม่ถึงหลังของคนที่เกิดปีขาลในช่วงต้นปีจะรุนแรงกว่าพอเข้ากลางปีไปแล้วนะครับคนที่เกิดปีขาลจะดูดีขึ้นและก็มีคนช่วยเหลือหรือหาจะมองหาตัวช่วยหรือหาคน support นะฮะหรือจะไปหยิบไปยืมใดๆนะครับก็ดูดีขึ้นตามลำดับนะพอมองไปในเรื่องของการงานนะครับคนที่เกิดปีขาลเนี่ยต้องบอกอย่างนี้นิดนึงมันมีคำทำนายว่า อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่อยู่อาศัยได้ไหมบอกว่าได้นะครับฉะนั้นหลายๆคนนะครับอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงานหรือการรับผิดชอบใดๆและต้องเดินทางอะไรมากขึ้นนะครับใครที่ทำการศึกษาต่อหรือเรียนต่อในช่วงกลางปีเป็นต้นไปก็ถือว่าอ่ามหาลัยเปิดนะฮะโรงเรียนเปิดหรืออะไรเปิดนะครับก็ถือว่าอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่อยู่อาศัยพอไปมองในตรงส่วนของดาวการงานปีนี้นะครับนะฮะคนที่เกิดปีขาลนั้นนะครับ ถือว่ามีกลิ่นไอที่ดีนะครับในเรื่องของการงานพอสมควรขอใช้คำว่าพอสมควรนะครับฉะนั้นนะครับคนที่เกิดปีขาลก็คงอาจจะต้องมุ่งมั่นแล้วก็ขยันขันแข็งซึ่งมันเป็นโดยปกติของคนที่เกิดปีขาลด้วยนะว่าเป็นคนที่มี energy ดีอยู่พอสมควรฉะนั้นคนที่เกิดปีขาลอาจจะดู active อาจจะดูขยันขันแข็งอยู่พอสมควรนะครับนะพอสอบอกแล้วว่าคนปีขาลเนี่ยมันมีความคล่องแคล่วมีขยันขันแข็งนะ นะครับทีนี้มองไปในเรื่องของความรักความใคร่นะครับคนที่เกิดปีขาลใน ปี หกสี่เนี้ยนะครับในเรื่องของความรักความใคร่นะครับทิศทางของดวงดาวเนี่ย มันมีกลิ่นไอของความทุกข์ระทมเข้ามาทำทำมุมสัมพันธ์อยู่ ฉะนั้นนะครับกลิ่นไอตรงนี้มันรุนแรงแค่ในช่วงต้นปีนะนะครับแต่ก็มันไม่ได้มากขนาดนั้นนะฮะฉะนั้นในเรื่องของความรักของคนที่เกิดปีขาลนั้นซ้อถือว่ายกผลประโยชน์ให้จำเลย นะครับฉะนั้นถือว่าปีนี้นะครับในคนที่เกิดปีขาลนั้นก็ถือว่า มีกลิ่นไอที่ดูน่าสนใจนะครับนะฮะแล้วใครที่โสดอยู่หรืออะไรอยู่นะครับนะก็อาจจะมองนะครับว่า มองกันดีๆนะครับคนที่เข้ามาว่าจะโอเคมากน้อยแค่ไหนเนาะนะครับส่วนใครที่มีคู่อยู่หรือมีอะไรอยู่ก็อาจจะอืมค่อยๆประคับประคองกันในเรื่องของความรักความใคร่ฉะนั้นคนที่เกิดปีขาลขอให้โชคดี